สวัสดีครับ กลับมากันอีกครั้งนะครับ กับ Shopee Candy ด่านที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า แล้วนะครับ มาดูกัน เจ็ดสิบห้า สีส้ม ห้า ลูกกลิ้งสีน้ำตาล ให้มา ยี่สิบสาม move อือหือ เอาจรวดดีกว่า
เลิศอ่ะ ดีงาม ดีงาม เลิศอ่ะ ดีงาม เลิศอ่ะ ดีงาม สุดยอด
อือหือ
เหลือเชื่อ
แล้วเราจะผ่านด่านนี้ไปด้วยกัน
สุดๆไปเลยอะ ดีงาม เลิศอ่ะ ดีงาม สุดๆไปเลยอะ
ด่านนี้ไอเทมเยอะมากนะครับ ใช้ไปเลยครับ ไม่ต้องเสียดาย โอ้โห โอ้โห
สุดๆไปเลยอะ
ไม่รู้จะใช้ยังไงดีนะครับ
เหลือเชื่อ
เหลือห้า move นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราน่าจะผ่านไปได้นะครับ เอาระเบิดมาสะสมกับจรวดอีกสักทีนะครับ เพื่อความชัวร์
สุดๆไปเลยอะ
สาม move สุดท้ายนะครับ ยังไม่อิ่มเอมจัดไปอีกสักดอก รอให้ลูกกลิ้งมันไหลลงไปของมันเองนะครับ
ยอด
เหลืออีกแค่สอง move นะครับ ด้านนี้ ตอนนี้สามดาวครบแล้วนะครับอือหือ
เหลือเชื่อ
เหลือ move สุดท้ายแล้วครับ ไม่รู้จะกดอะไรเล่นครับ ยิงสีส้มได้แล้วนะครับ อือหือ โอ้โห
สุดๆไปเลยอะ
ผ่านด่านไปอย่างสวยๆใสๆนะครับด้านนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สามดาวจัดไป